ชิกแต่ไทเกอร์จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะสมัครสมาชิกกับไทเกอร์วันนี้นะแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทนะสมัครหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนค่ะไทเกอร์มีกลุ่มให้เข้าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนำเล่นบาคาร่าหรือว่านำเล่นสล็อตนะคะไปค่ะรอบนี้เกมโบนัสเรามาแล้วนะคะโอ้เกมโบนัสมาตั้งแต่เปิดเกมเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปทุบไข่กันก่อนนะอาขูดอัตโนอัตโนมัตินะโอ้โหพูดลิ้นพันกันนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีนะทุกคนค่ะวันนี้กลับมาอยู่กับไทเกอร์พารวยนะคะไปค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปขูดไข่นะคะเกมไข่เต็นฟอร์ของเรานะทุกคนค่ะอยู่ในค่ายสล็อต ซี คิว ไนน์ นะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือสล็อต ITP นะคะเราจะเริ่มขูดที่ใบละห้าบาทนะแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ใบละ สองพัน ไปเลยนะ สำหรับวันนี้นะไทเกอร์เอาทุนมาเอาไทเกอร์เอาทุนมาห้าร้อยนะเดี๋ยวไทเกอร์จะไปขูดที่ใบละห้าสิบเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากสมัครสมาชิกกับไทเกอร์นะเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฝากถอนเริ่มต้นที่หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ ฝากถอนระบบออโต้รวดเร็วทันใจลูกค้าแน่นอนนะสำหรับลูกค้าท่านใดอยากสมัครสมาชิกเดี๋ยวไทเกอร์จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะสมัครสมาชิกกับไทเกอร์วันนี้นะแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทนะสมัครหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนค่ะไทเกอร์มีกลุ่มให้เข้าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนำเล่นบาคาร่าหรือว่านำเล่นสล็อตนะคะไปค่ะรอบนี้เกมโบนัสเรามาแล้วนะคะโอ้เกมโบนัสมาตั้งแต่เปิดเกมเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปทุบไข่กันก่อนนะอาขูดอัตโนอัตโนมัตินะโอ้โหพูดลิ้นพันกันนะขูดอัตโนมัติไปเลยนะรอบนี้เลขสิบมานะไปดูเงินรางวัลกันเลยนะคะ เออมา ห้าสิบคูณสิบเท่ารอบนี้อาจจะแตกน้อยแต่ก็แตกนะมารอบนี้แตกมาห้าร้อยบาทไปแล้วนะ เออยังถือว่าได้กำไรนิดหน่อยนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากสมัครสมาชิกเดี๋ยวไทเกอร์จะแปะลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะสมัครสมาชิกวันนี้หนึ่งร้อยบาทสามารถเอาสลิปการโอนเงินนะไปลุ้นรับเครดิตฟรีได้อีกนะคะทางเรามีกลุ่มมีกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อนะกับกิจกรรมทายผลบาคาร่านะสองกิจกรรมนี้แจกกิจกรรมละหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ะเป็นกิจกรรมแจกเครดิตฟรีสมัครวันนี้ยังไม่จบนะสมัครหนึ่งร้อยบาทได้ลุ้นรับเม็ดแมสเจ็ดสี่เจ็ดฟรีไปอีกนะคะสมัครสองร้อยบาทได้รับกระเป๋าผ้าหนึ่งใบฟรีนะคะสมัครสามร้อยบาทได้หมอนรองคอฟรีไปเลยนะอ่ะสมัครวันนี้บอกเลยนะว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะของสมนาคุณทุกอย่างนะทางเราจัดส่งให้ฟรีไปเลยนะคะอ่ะมารอบนี้สี่หกจัดมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเลยนะไปค่ะสี่ห้าเออยังเงียบอยู่ อ่ะสี่แปดนะสี่แปดโอ้สี่แปดไม่มาแต่แถมเกม เกมโบนัสของเรามาหนึ่งตัวนะ ไปค่ะรอบนี้สองหกสามเก้าอีก โอ้โหเงียบไม่เงียบโอ้โหเงียบไม่เงียบดูเอานะเงียบไม่เงียบดูเอา อ่ะจัดมาห้าสิบบาทนะ อ่ะไปค่ะได้มาอีกหนึ่งร้อยบาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ทุนน้อยทุนหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะเกมเกมขูดไข่ของเรานะจะเริ่มต้นที่ใบละห้าบาทเท่านั้นนะโอ้โหบอกเลยว่าใช้ทุนหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะทุนหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะรอบนี้ศูนย์สองมาหรือไม่มาโอ้โหเงียบกริบเป็นป่าช้าเลยนะรอบนี้หนึ่งห้านะหนึ่งห้าได้มาห้าสิบบาทนะศูนย์ห้าได้อีกหรือเปล่าศูนย์ห้า โอ้โหมาทุกศูนย์ยกเว้นศูนย์ห้านะสามหนึ่ง เออสามหนึ่งยังได้อยู่นะได้มาร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะไปเงียบแล้ว เงียบไม่เงียบดูเอานะเงียบไม่เงียบดูเอาเลยนะโอ้โหอีดอกเล่นยังไงก็ไม่แตกนะแต่บอกเลยนะถ้าแตกมาแต่ละรอบนี้มีแต่จุกกับจุกนะคะเกมนี้นะคะบอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆนะแค่ขูดอย่างเดียวนะคะทุกคนค่ะขูดอย่างเดียวก็ได้เงินนะ เออว่าปังไม่ปังได้มาอีกร้อยห้าสิบบาทอ่ะเกมนี้เล่นง่ายนะแล้วก็เบ็ดต่ำสุดจะอยู่ที่ใบละห้าบาทนะ ทุนหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะรอบนี้ก็จัดมาห้าสิบบาท อ่ะจะดูอีกแตกไม่แตก แตกอีกหรือว่าไม่แตกรอบนี้สี่หนึ่งนะสี่หนึ่งเออสี่หนึ่งก็ได้มาหนึ่งร้อยนะอ่ะวันนี้ก็ยังถือว่าบวกอยู่นะยังถือว่าบวกอยู่นิดหน่อยนะเอาทุนมาห้าร้อยนะ ถือว่าไทเกอร์มาเล่นให้ดูนะวันนี้วันนี้ก็เหลือแต่ทุนกลับบ้านนะทุกคนค่ะเหลือแต่ทุนกลับบ้านขาดทุนไปหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาใหม่นะก่อนจบคลิปวันนี้นะไทเกอร์ขอฝากเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ